ค่ะร้อยสาระพาชิมนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีนี้ดิฉันพามาตามเส้นทางที่ออกนอกเมืองนะคะ ก็คือจากเชียงใหม่มาถึงแม่ริมแม่แตง แล้วก็ใกล้ที่จะมาเข้าสู่ตรงบริเวณเชียงดาว เดี๋ยวจะบอกที่ตั้งชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ มาอยู่ที่ร้าน I Hug Coffee แล้วก็เจ้าของร้านด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะขอขอชื่อ
อ่าวุฒิศักดิ์มิ่งขวัญครับ
ค่ะ ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อออฟครับ
ค่ะ คุณออฟนะคะ คุณออฟ คุณออฟมาเปิดร้านเอ่อ
ใช่
I Hug Coffee นี่นานหรือยังคะ
อ่าเริ่มเปิดได้เมื่อปีห้าหกครับ
ค่ะ
วันเริ่มเปิดได้วันที่หนึ่งมกรา
โอ้หนึ่งมกรา
อ่าเกือบปีแล้วครับ
ค่ะ โอ้โหเอาฤกษ์เอาชัยเปิดศักราชใหม่ปีใหม่เปิดร้านเลย
ครับผมใช่ครับ
ค่ะ ตอนนั้นเป็นยังไงคะ ถึงได้มา มา มาตั้งร้านบริเวณตรงเนี้ย ซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วมันก็เป็นเส้นทางเหมือนสัญจรไปมาคล้ายกับเป็นเส้นทางผ่านของนักท่องเที่ยวด้วย
ครับผมอ่าคือเราเรามองเส้นทางที่ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วเรา มาเจอตรงอีกอย่างคือมันเป็นเส้นทางที่นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวผ่านเยอะ
อืม
แล้วก็อยู่บริเวณจุดศูนย์กลางของอำเภอแม่แตงกับเชียงดาว
อืม
ครับผม
ค่ะ ก็เลยเลือก
ใช่
จริงๆแล้วคุณคุณอ๊อฟนี่เป็นคนที่ไหนคะ
จริงๆแล้วอ่าโตกรุงเทพครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็มาอยู่ที่เชียงใหม่แต่อยู่ตั้งแต่เด็กแล้วครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ แต่ว่าเออไม่ไม่ได้อยู่บริเวณตรงนี้ใช่ไหมคะ ไม่ได้อยู่ตรงร้านใช่ไหมคะ
ครับผมไม่ได้ไปอยู่ตรงร้านครับเพิ่งมาซื้อตรงตรงตรงที่ร้านนี้ครับ
อืม ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ วันนี้ที่นั่งอยู่ตอนบ่ายๆนะคะ บรรยากาศแดดร่มลมตกก็ไม่เชิงอะนะ แต่ว่าบรรยากาศดีทีเดียวนะคะ คือโซนหน้าร้านจะเป็นเหมือนกับเป็นมุมแบบกาแฟสด
ใช่ครับเป็นอ่าข้างหน้านี่จะเป็นเป็นโซนของกาแฟ
ค่ะ ค่ะ
และเราจะแยกของโซนของร้านอาหารเราจะมีสองโซนแล้วก็เป็นข้างหลังนี่จะเป็นส่วนของสวนสวนอาหาร
ค่ะ
สามารถนั่งนั่งรับประทานอาหารหรือนั่งจิบกาแฟสามารถมานั่งได้ทั้งวันเลยครับทำงาน
อืม อืม ค่ะ
เรามีฟรี Wi-Fi ให้ด้วยครับ
อ๋อ ค่ะมันกำลังจะถามทีเดียวเพราะว่าร้านสมัยนี้คือถ้าไม่มี Wi-Fi นี่ลูกค้าจะต้องถามหา
ใช่ครับ
นะคะ ก็คือบางทีมันอาจจะเหมาะกับบรรยากาศ เช่น อาจจะแวะพักระหว่างเดินทาง แล้วก็อาจจะมีเวลาสักนิดนึงมาจิบกาแฟแล้วก็มานั่งชมสวนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เท่าที่ผ่านมาหนึ่งปีนี้ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นใครบ้างคะ
ลูกค้าส่วนมากเป็นนักท่องเที่ยวครับโดยเฉพาะอ่านักท่องเที่ยวที่ไปดอยอ่างขางจะแวะมา
อืม
จะแวะมาที่ไอฮักก่อน ขากลับก็จะแวะมาส่วนมากจะเป็น
อืม อืม
นักท่องเที่ยวครับ เป็นชาวต่างชาติก็ก็มีเยอะครับ
อ๋อค่ะแสดงว่ามีลูกค้าหนึ่งปีนี่เป็นที่รู้จักอยู่พอสมควร
พอสมควรครับแต่ส่วนมากเป็นเป็นนักท่องเที่ยว
อืม ค่ะ
ซะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะเวลานักท่องเที่ยวเขามาตามร้านต่างๆเขาก็จะเลือกร้านที่มันดูน่ารักนั่งสบายเสร็จแล้วก็จะเหมือนเผยแพร่ เอ่อความโดดเด่นของร้านผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราของเราผ่าน Facebook ครับ ส่วนมากนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วคือด้านหน้าจะเป็นสวนเล็กๆแต่พอเข้ามานี่เราจะเป็นสวนใหญ่
อืม ค่ะ
ไคลแม็กซ์ของเราอยู่อยู่ตรงด้านหลังส่วนมากลูกค้าเข้ามาข้างในแล้วเขาจะ
อ่า
ประทับใจ หลายคนอยากจะให้ทำโฮมสเตย์ด้วยครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม
คุณออฟจะตามใจไหมคะว่าเออน่าจะมีโฮมสเตย์ด้วย
ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งครับที่ว่าจะทำครับ
อ๋อ อ๋อใช่ค่ะเพราะว่าร้านจะอยู่ติดถนนเหมือนกับโดดเด่นคือตอนแรกเห็นมีมุมเดียวเหมือนเป็นมุมกาแฟสดเสร็จแล้วก็เจ้าของร้านก็จะค่อยๆพาเดินมาข้างหลัง
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะ
แต่ คือไคลแม็กซ์เราอยู่ข้างหลังครับแต่ข้างหน้านี่ พยายามสร้างจุดเด่นอยู่
อืม
แต่ถ้าเข้ามาแล้วเรายังมาเจออีกส่วนหนึ่งที่ สามารถประทับใจและถ่ายรูปได้
อืมค่ะ
ครับ
เอาเฉพาะเรื่องของมุมกาแฟก่อนนะคะว่ามีกาแฟอะไรโดดเด่นบ้างคะ
กาแฟของเราโดดเด่น อ่า ในเรื่องของ ความหอม
อืม
และก็ความ กลมกล่อม ของกาแฟ แล้วก็อีกอย่างที่เราโดดเด่นก็คืออ่าสตรอเบอรี่สมูทตี้โยเกิร์ต
อืมอืมค่ะ
ของเราจะอร่อยมากครับ
ค่ะค่ะที่พี่ชิมอยู่นี่ใช่ไหมคะหรือเปล่าคะ
อ่าของพี่นี่เป็นสมูทตี้เฉยๆครับ
อ๋ออ๋อต้องต้องเป็นโยเกิร์ตด้วย
โยเกิร์ตด้วยครับจะอร่อยมาก
อืมค่ะ
ครับผม
คือยิ่งตอนนี้เป็นหน้าสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สด
ครับผมสตรอเบอรี่สดครับ
อ๋อ ค่ะราคาที่นี่อย่างกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มพวกเอ่อสมูทตี้อะไรต่างๆจะเริ่มประมาณประมาณแก้วละ
อ่าเริ่มประมาณที่สามสิบห้าครับอย่างแบบร้อน
ค่ะ
สามสิบห้าสี่สิบจนถึง เจ็ดสิบห้าครับ
อืม
ถ้าเป็นประเภทเฟปเป้ประเภทปั่น
อืมค่ะขายดีไหมคะอย่างกาแฟเนี่ยเพราะว่าคือคือสมัยนี้คนนิยมดื่มกาแฟจริง
กาแฟนี่ขายดีครับเพราะว่าของเรานี่มีมีมีออเดอร์ตัวกาแฟตัวพวกสมูทตี้นี่ ประมาณห้าสิบกว่ารายการครับ
ๆอืม
มีอะโฟกาโต้เราก็มีครับประเภทที่ใส่ ไอศครีมด้านบน
อ๋อ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ตัว honey toast ตัวแพนเค้ก
อืม
ของเรานี่ลูกค้าจะประทับใจมากครับเพราะว่า ตัว honey toast เนี่ย มันเป็นน้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับแบบออกมาจากตัวผึ้งเลยนะครับไม่มีการผสม
อืม อ๋อ อ๋อค่ะ
ครับผมจากจากที่สวนเลยครับเพราะว่าเลี้ยงผึ้ง
ค่ะ ค่ะ อ๋อสวนสวนของคุณอ๊อฟเองหรือเปล่าหรือว่าที่ไหน
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ ค่ะมีน่าล่ะคะลองชิมดูตะกี้แล้วก็คือรสชาติของขนมปังก็อร่อยแล้วก็มีแน่นอน honey toast นึกภาพออกมันจะมีไอศครีมอยู่เสร็จแล้วก็จะมีน้ำผึ้งราดอยู่ด้วย
ใช่ครับน้ำผึ้งจะมีความหอมของน้ำผึ้งแท้ๆ
ค่ะ อืม
แบบไม่มี สิ่งเจือปนเลยครับ
ค่ะขายดีแน่ๆเลยค่ะ Honey Toast
ครับ Honey Toast คน ลูกค้าติดใจหลายท่านแล้วครับมามาเพราะว่ามาชิม
อืม
Honey Toast
อืม
บางคนลูกค้าเขาก็ถ่ายรูปลง เฟซบุ๊ก แล้วก็ตามกันมามาชิม
โอ้ค่ะ
ชิม Honey Toast ครับผม
ค่ะต้องขอบคุณ Facebook นะคะที่ทำให้เผยแพร่
ครับผม
ชื่อเสียงร้านไปเร็ว
ครับผมต้องขอบคุณ Facebook ครับ
<laughs> ขอบคุณคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะคะผู้คิดก่อตั้ง
ครับ
Facebook ทีนี้จากมุมตรงนั้นเดินเข้ามาแล้วบอกว่าโซนนี้ก็นั่งทานอาหารได้เดี๋ยวฉันก็จัดการพาคุณผู้ฟังชิมเรียบร้อยแล้วก็มีหลายอย่างที่ชิมไปโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่โดดเด่นของร้านนี่ก็บอกว่าอย่างส้มตำส้มตำปูม้า
ครับผมส้มตำปูม้าเราได้สูตรจากแม่ครัว จากอุบลเลยนะครับแบบ อ่าส้มตำของเรานี่จะไม่เหมือนที่อื่น
อืม
คือแบบต้นตำรับของอุบลเลยจะรสชาติกลมกล่อม
ค่ะ อ่า
อ่าเปรี้ยวหวานเค็มนี่
ค่ะ
ลงตัวครับจะลงตัวมากเลยครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าไม่ชอบเผ็ดไม่ชอบอะไรก็ก็แล้วแต่สั่งได้อืม
สั่งได้ครับหรือว่าจะแบบ เน้นเค็มเน้นหวานเน้นเปรี้ยวเผ็ดมากเผ็ดน้อยนี่แล้วแต่ลูกค้าจะจะสั่งอีกทีครับ
ค่ะไอ้ปูนี่เป็นปูสดปูยังไงคะปูมาจากไหนคะ
อาปูเราก็ <coughs> เราก็สั่งมาจากแมคโครเนี่ยครับ
อ่าค่ะ ก็คือเป็นปูม้า นะคะส้มตำปูม้าที่ฉันจัดไปละอีกจานหนึ่งที่ชิมไปก็คือปลาทับทิม ซึ่งซึ่ง
ราดซอสนะครับ
ราดซอสแล้วมันเป็นซอสอะไรนะคะ
ครับ เป็นซอสมะขามที่ทางร้านเราทำขึ้นมาเองครับ
เอ๊ะรูปเหมือนจะเป็นคุณแม่หรือเปล่าคะที่เป็น
ใช่ครับคุณแม่ทำ
คุณแม่เป็นแม่ครัว
คุณแม่แล้วก็พี่ชายครับเป็น
อ๋อ
แม่ครัวพ่อครัวเป็นเชฟ
อ๋อ ค่ะแต่ว่าอร่อยอย่างปลานี่คือซอสแต่ตะกี้ก็ยังคุยกับเพื่อนว่าเอ้ยมันมันมันหวานหวานเปรี้ยวๆอ่ะรสชาติมันโอเลยอะค่ะ
ครับมันจะ
ค่ะ
มันจะ พอผสมกับปลาแล้วมันจะกลมกล่อมลงตัวครับมันจะไม่เปรี้ยวมันจะไม่โดดเปรี้ยวมากไม่หวานมากมันจะพอดีครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้คือจานเด็ดที่ถ้าเผื่อมาที่ ไอฮัก ไม่ใช่ ไอฮัก Coffee นะ ไอฮัก
สวนอาหารไอฮักของเรามีสวนอาหารโซนสวนอาหารไอฮักแล้วก็โซนสวนกาแฟไอฮัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ได้ทั้งสองโซนอีกจานหนึ่งที่เอ่อที่ร้านบอกว่าเอ้ยยังไงต้องชิมเนี่ยก็คือซี่โครงหมู
ครับผม ซี่โครงหมูผัดตะไคร้ครับเป็นเมนูที่พี่ชายคิดขึ้นมาแล้วหัดทำ
อืม
แล้วรสชาตินี่ หอมตะไคร้ตะไคร้ที่เข้าไปผัดอบออกมา
อืม
มันจะมีความกลมกล่อมและตะไคร้นี่จะนุ่มเลยครับปกติมันจะแข็ง
ค่ะ อ่า
สามารถทานผมนี่ไม่ชอบทานตะไคร้นี่พอกินแล้วยังยัง
อ่า
ยังรู้สึกติดใจเลยครับ
ค่ะคือเขาเรียกว่าเป็นเครื่องใช่ไหมคะคือนอกนอกจากเอ่อซี่โครงหมูซึ่งดูนุ่มๆแล้วเนี่ยนะคะไอ้ไอ้ตัวเครื่องมันนั่นแหละตะกี้นี่คือตักซะแบบมันเกลี้ยงอ่ะตัวเครื่องอยากจะอยากจะเพิ่มเครื่องด้วยซ้ำอยากจะกินเฉพาะไอ้เครื่องผัดมัน
ครับ
อร่อย
ครับผม
ค่ะ
อร่อยครับ
อืม
มีหลายตัวครับที่ทางร้านเราอร่อยครับ
อืม
อ่าต้องลองมาชิมนะครับถึงจะแบบ ได้สัมผัสถึง บรรยากาศแล้วก็ อาหารแล้วก็กาแฟและจุดถ่ายรูป ของเราก็มีมุมน่ารักน่านั่งเยอะแยะเลยครับ
อืม ค่ะเฉพาะอาหารนี่จะเริ่มต้นประมาณประมาณ
อาหารของเราเริ่มต้นอาหารจานเดียวอาหารตามสั่งเราก็มีนะครับเริ่มต้นที่สี่สิบห้าบาท สี่สิบห้าบาทจนถึงถ้าเป็น พวกประเภทต้มยำแพงสุดนะคงร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ครับผม
ค่ะก็นั่งได้ตั้งแต่สักกี่โมงคะตั้งแต่เช้าถึงค่ำ
ร้านเราเปิดเจ็ดโมงครึ่งถึงสองทุ่มครับเปิดทุกวันครับ
ค่ะ เอาไม่ไม่หยุดพักผ่อนกันเลยนะคะที่ร้าน
อ๋อครับช่วงนี้ high season คงคงคงไม่หยุดครับ
อ๋อค่ะอ๋อยอมรับว่าช่วงนี้หายจริงๆนะคะทีนี้จุดสังเกตด้วยความที่คือบางทีเราก็ไม่ได้เป็นคนในพื้นที่จุดสังเกตเช่นถ้ามาจากในตัวเมืองปั๊บอาจจะสังเกตไอฮักคอฟฟี่นี้ยังไงคะ
ครับผม อ่าถ้ามาจากตัวเมืองครับเดินทางมาจนถึงเข้าอำเภอแม่แตง แม่แตงจนมาถึง หมู่บ้านทับเดื่อ หมู่บ้านทับเดื่อประมาณห้าสิบสี่กิโล อ่าทางซ้ายมือจะจะสังเกตเห็น ไอฮัก Coffee ครับแล้วจะมีตัว มัสคอตลูกหมูสีชมพูใส่ ใส่ชุดเอี๊ยมครับแล้วก็มีหมวกกุ๊กตัวสีชมพูครับสังเกตได้ง่ายครับ
อืม ค่ะ
ทั้งไปทั้งกลับ
ค่ะพอสังเกตเห็นก็คือคือขาขาออกเอ่อเขาเรียกอะไรคะขาจากในเมืองที่จะเข้าไปทางเชียงดาวเนี่ยร้านมันจะอยู่ขวามือยังไงคุณก็ต้องยูเทิร์น
อ่าของของร้านเราตั้งอยู่บริเวณตรงที่ยูเทิร์นดีหน่อยครับคือเราจะมียูเทิร์นทั้งข้างหน้าข้างหลัง
อ๋อ
แค่สองร้อยเมตรครับเราสามารถจะยูเทิร์นมาแล้วก็จะกลับไปอีกทียูเทิร์นก็ได้
ก็ได้อ๋อ
ยูเทิร์นใกล้ครับทั้งหน้าหลังนี่ประมาณสองร้อยเมตรนี่เองครับ
ค่ะแต่จริงๆแล้วถ้าจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งของร้านก็จะเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็นเป็นเอ่อคุ้มเป็นอะไรนะคะตรงนั้นใกล้
เอ่อคุ้มพระนเรศวรครับแต่ถ้ามาในเมืองนี่เราจะอยู่ใกล้ๆรอยัลปิงรีสอร์ท
ๆอ๋อ
แต่ถ้าถ้าจะมาทางเชียงดาวนี่พอถึงคุ้มพระนเรศวร ขับมาประมาณสักห้าร้อยเมตรเนี่ยครับก็จะเจอ เจอตัวลูกหมูสีชมพูครับใส่ชุดเอี้ยมชี้เข้ามาในร้านครับ
ค่ะเป็นลูกหมูสีชมพูนี่มามายังไงคะไอ้เจ้าลูกหมูสีชมพูใส่เอี้ยมเนี่ยค่ะ
อ๋อ อ๋อมาจากผมเนี่ยแหละครับ
<laughs> ค่ะ
ครับคือตัวอ้วนๆหน่อยครับคือจะหาแบบสัญลักษณ์ที่อะไรที่มัน
ค่ะ อ่าน่ารัก
ครับผม
อ๋อค่ะแล้วถ้าหาไม่เจอจริงๆทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้หน่อยไหมคะ
ได้ครับโทรมาที่ ศูนย์เก้าสามหนึ่งสามหกสี่หนึ่งห้าสี่ครับผม
ค่ะหรือว่าเลยไปหรือว่ายังไม่ถึงหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็อย่าลืมมาชิมบางทีออกนอกเมืองวันหยุดคือไม่จำเป็นว่าจะต้องขึ้นอ่างขางหรือหรือบางทีอาจจะแค่ไปอย่างอยากจะไปเที่ยวถ้ำเชียงดาวอะไรสมมุติเงี้ยนะคะก็แวะตรงจุดนี้ก็มีมุมที่เห็นเห็นดอยเหมือนกันถึงจะไม่ใช่ดอยหลวง
ครับ ครับด้านหน้าเรามองเห็นดอยนะครับแต่ข้างหลังมีน้ำตกจำลองได้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะก็เป็นบรรยากาศดีๆของ ไอ ฮัก Coffee
ครับ
นะคะกับ ทางเจ้าของร้านคุณวุฒิศักดิ์วันนี้นะคะต้องขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ